สวัสดีค่ะทุกคน เป็นยังไงแน่นอจ้ามื้อนี้ทุกคนสำบายดีบ่กินข้าวแลงกับหยังน้อจ้า <laughs> มื้อนี้อยู่สวิตก็ได้ 5 โมงแลงกว่าๆแล้วค่ะทุกคนป้าดอกไม้ มาคนเอาไวน์แดงลงผลิตเพิ่นอยู่ข้างหลังนี่จ้ะ เป็นชุมชนโอลองเนาะจ้าบ่แม่นเมืองเอกนะจ้าป้าดอกไม้ก็ มาดูอยู่กับลุงโคดจ้าเห็นวิวมันงามจ้ามันก็ อากาศก็บ่หนาวปานใดดอกจ้าก็พอย่างน่ะพาทุกคนชมวิวได้อค่ะเบิ่งแหน่ วิวอยู่ข้างหลังป้าดอกไม้หม้องนี้มันสูงจ้าทุกคนมันสูงแล้วแบบ มันบ่ค่อยมีตึกรามบ้านช่องจ้ามันก็จะเป็นภูเขาแล้วก็ เป็นไร่องุ่นเนาะจ้าเห็นเบิ่งแล้วมันก็งามไปเบิ่งกันจ้าทุกคน เบิ่งจ้าทุกคน งามเนาะค่ะ บรรยากาศยามมื้อแลงจ้าทุกคนเบิ่ง เดี๋ยวป้าดอกไม้สิย่างลงไปข้างล่างพุ่นละจ้ะ เพิ่นก็ตัดกิ่งเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่เพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นแบบว่า เป็นธุรกิจเลยจ้าผลิตไวน์ขายเลยจ้ะทุกคน ผลิตไวน์ขาวไวน์แดงก็ว่ากันไปจ้ะเบิ่ง ไร่องุ่นเพิ่นมันใหญ่มันหลายเพิ่นก็เฮ็ด ผลิตไวน์ขายจ้ะ แต่ว่าของพวกป้าดอกไม้ก็ ผลิตแล้วก็เก็บเข้าสโตร์ ลูกพี่ก็กินดื่มทุกมื้อแล้วจ้ะ <laughs> แจกพี่แจกน้อง ไวน์แดงแล้วขมขม <laughs> บ่แม่นดอกป้าดอกไม้เว้าเล่นจ้ะก็กินอยู่จ้ะก็มันแห้งจ้ะไวน์แดงลุงโพด ก็สิขมขมจักหน่อย เบิ่งแหน่พี่น้องอัน2-3มื้อคืนหลังก็อันฝนก็ตกจ้ามันก็มีแดดพร้อมบัดทีนี้ป้าดอกไม้ก็คิดว่าสิบ่มีหิมะอีกเดี๋ยวเบิ่งมื้อนี้จ้าบนยอดเขา หิมะก็ลงมาอีกแล้วป้าดอกไม้คิดว่าอาทิตย์หน้าก็ คือสิหิมะหลายอยู่ดอกจ้าสิลองขึ้นไปเบิ่งอัน ทางชาเลอยู่จ้าพี่น้องเบิ่ง มายืนอยู่มุมนี้มันก็เหลียวเห็นนะจ้ะมันงามพี่น้องมันงาม ฝั่งตรงข้ามอันทางภูเขาที่มีอัน หิมะนั่นก็เป็นจังหวัดวาเลคือเก่านั่นล่ะจ้ะเบิ่ง บางหม่องเพิ่นก็รื้อออกใหม่จ้ะ รื้อแบบต้นเก่าๆ ปลูกมาหลายสิบปี เพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นแบบใหม่ล่ะจ้ะ เป็นแบบใหม่คือจั่งนี้จั่งซี้ คือจั่งหมู่ป้าดอกไม้เฮ็ด พี่น้องขึ้นไปจ้ะ อันพู้นโรงงานผลิตไวน์แดง หมู่ป้าดอกไม้ก็อยู่ทางพู้นล่ะจ้ะ งามเนาะจ้ะพี่น้อง อยากให้มาย่างเล่นนำกันเด้จ้ะ คือสิม่วนกุบเนาะ เว้ากันแตกสวดๆ <laughs> งามหลายจ้ะ ตะเว็นกำลังตกดิน เห็นบ่ พุ้นทางพุ้น ฝั่งทางพุ้นไกลๆ ก็เป็นอันประเทศฝรั่งเศสแล้วจ้ะ เบิ่งสโลแกนเพิ่นงามบ่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นแต่สมัยอันก่อนๆ สมัยปู่ย่าตายายเนาะจ้ะ เพิ่นก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะ อันสำหรับโรงผลิตไวน์เนาะจ้ะ แต่ทุกมื้อนี้ก็สิบ่มีแล้วล่ะ เอาเท้าเหยียบอิหยังซั่น <laughs> อย่างดีเลยล่ะจ้ะ เป็นโรงงานจ้ะ เดี๋ยวบ่แน่คลิปหน้าป้าดอกไม้จะมาถ่ายของเพิ่นบอกอยู่จ้ะว่าเธอขึ้นไปเบิ่งติ ขึ้นไปเบิ่งข้างบนมันเป็นจั่งใด เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าป้าดอกไม้จะมาถ่ายคลิปอันผลิตไวน์แดงนะจ้ะทุกคน เบิ่งแน่พี่น้อง ค่ำแล้ว เฮาก็ได้เมือจ้า พี่น้องเอ้ย ลูกพี่คุยกับจนค่ำเนาะจ้า แต่ว่ามื้อนี้ก็มายามเนาะจ้ะ มาจ่ายบิลเนาะจ้ะ เบิ่งแน่พี่น้อง ค่ำแล้ว มื้อนี้ป้าดอกไม้ก็สิกลับบ้านแล้วเด้อจ้าทุกคน บ่ได้ชมวิวโดนเนาะเฮา บ่ได้ชมวิวหลายดอกจ้า คานั่งคุยกับเพิ่นอยู่ ได้แล้วจ้ะพี่น้อง ทางกลับบ้านจ้ะ ค่ำมืดปืดตาแล้ว ทุ่มเกือบครึ่งแล้วจ้ะพี่น้อง ค่ำมาก็สิเป็นจั่งซี้ละจ้ะ เบิ่ง แน่พี่น้อง วิวยามกลางคืนก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ มืดๆ อึมครึมงามๆ เป็นตาย้านเนาะ ภูเขา จ้าพี่น้อง เข้าบ้านมาก็ค่ำค่ะ ค่ำมืดก็หิวข้าวแหน่จักหน่อย ป้าดอกไม้ก็ได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าดอกไม้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนเด้อค่ะ โชคดีเด้อทุกคน เจอกันคลิปหน้าจ้า หวัดดีจ้า